ทุกคนดีไซน์ซื้อ cushion มาใหม่ นี่เป็นของ Get to Go นะคะทุกคนเบอร์ ศูนย์สอง ดับเบิลยู เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลย ว้าว อุ้ยน่ารักมาก
ว้าว
นี่ทุกคนเบอร์ ศูนย์สอง ดับเบิลยู นะที่ดีไซน์สั่งมา เราจะมาดูข้างในกัน ว้าว น่ารักมาก นี่ก็จะเป็นพับตูดออกมาชงแรบเฮ้ย เอ เอส เอ็ม อาร์ มากโคตรฟินอะ อุ้ยฟินอะชงแรบนี่ คนอันนี้ก็จะเป็นงานผิว จริงๆมันใส่เอฟเฟกต์อยู่มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกคน อันนี้ก็คือข้างที่ไม่ได้ทานะ แต่นี่คือข้างที่ทาเป็นไง ใครว่าข้างที่
ก็เห็นอยู่เข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นความต่างอยู่นะคือมันเนียนขึ้นเนาะ
ใช่แล้วมันก็ขาวขึ้น
ขาวแล้วก็เนียนขึ้น
นี่
แล้วด้านนี้อะด้านที่ไม่ทา
ข้างที่ไม่ทาก็จะเป็นอย่างนี้
อืมมันมีฟิลเตอร์มันอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่คือขาวขึ้นอ่ะ
ใครว่า ใครว่าข้างที่ไม่ได้ทาดูธรรมชาติดูดีกว่า หรือว่าข้างที่ทาสวยกว่า คอมเมนต์มาได้นะทุกคน
อือหือ